ขยัน บ่าวนนท์ก็เลยต้องไปประจำการอยู่ครัวนะครับ สับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่กันนะครับ บ่าวนนท์ขึ้นฉากหก ตี 2 กว่าๆ นี่แหละพี่น้อง ไกลๆ หม่องใดนะครับ มาเยี่ยมมายามลูกหลาน มาฮอดแล้วพี่น้อง เดินทางมา 300 กว่าชีวิตนะครับ รถบรรทุก 19 คันนะครับ รวมรถทีมงานก็เกือบแปะ 50 คันพู้นแล้วนะครับ เอาเตรียมความพร้อมมื้อแลงนะครับ ฝนตกก็มา มาม่วนคือเก่านะครับ มันตกแล้วก็เซาดอก เบิ่งท้องฟ้ามันก็เป็นตาหนาๆ เป็นตาคือฝนสิตกนี่ล่ะแม่ แต่ก็บ่รู้มันสิตกบ่ แต่โพธิ์ชัยน้ำท่วมข้าวเพิ่นแล้ว สวัสดีแม่ยันวงดีครับ เจ้าภาพ วันที่ 17 อำเภออุทัย จังหวัดอยุธยา พี่น้องอยู่ใกล้อยุธยาไปเด้อนะครับ วันที่ 17 มีซ้อแอนอรดีพร้อม สนามเพิ่นกว้างขวาง ลาดคอนกรีตอย่างดี ห้องน้ำเปิดไปวันว่าเขื่อนแตก วันที่ 17 อยู่ที่อำเภออุทัย จังหวัดอยุธยา มีซ้อแอนอรดีพร้อม สวัสดีแม่สมปราณี สงโสครับ แม่หมู เอ็มจีเราจะต้องมาอาบน้ำก่อนแล้ว แล้วแม่ อันดับแรกคือหมานฝนนี่แหละข้อยว่า ฝนตกห้ำหำเปียกซุมื้อ มื้อนี้ก็บ่มีหม่องนอน เมื่อคืนไปนอนอยู่หน้ารถพระ โอ้ย จักแม่นทรมานแม่เอ๋ย หลับก็บ่ได้ ยุงก็หลาย ฝนก็ตก รินสังแสะอังแสะอยู่ คันสิไปเต้ยหน้าฮ้านก็ย้านหัวหน้าบอยจำข้อยได้ เวียงจันทน์ฝนตกปรอยๆ จ้า ว่าซั่น แม่สุดใจ สำบายดีครับแม่ ฝั่งซ้ายฝนตก เกี่ยวข้าวไปทางพุ้น ชลบุรีเลย ย่องฟ้าเป็นยางเยิดๆ อยู่เพิ่นว่า <laughs> ให้มันตกโลด อันแม่เอ้ย ทางกรุงเทพฯ นะให้ตกโลด แต่ใจเกินร้อยไปก็อย่าตกเถาะ มันลำบากแหมครับ ไปกรุงเทพฯ แล้วฝนตกนี่มันลำบากอีหลี มันบ่มีหม่องเซาฮ่มเซาหยังอีหลีเด้ เป็นตาไห้อีหลีเด้นะ บ่ฮู้ว่าเจ้าหนีมาเบิ่งบอย ศิริชัยนะครับ ทีมงานส่วนหนึ่งนะครับ หมอลำ นักดนตรี แล้วก็แดนเซอร์ ตลกนะครับ เพิ่นก็สิพักผ่อนนะครับ ส่วนหน้างานนะครับ จะเป็นของคอนวอยล้วนๆ นะครับ คอนวอย แล้วก็ทีมแม่ครัวนะครับ ที่ประจำการอยู่สนาม บ่าวนนท์ก็โทรประสานงานทางเจ้าภาพแล้ว มื้อนี้เจ้าภาพเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ เก็บบัตร 100 บาท เล่นทุ่มหนึ่งฮอดตี 2 นะครับ ส่ำนั่นเนาะแม่นะครับ มื้ออื่นนี่สิซื่อคิงนิ่งคิงนิ่ง ไปทำการแสดงต่อที่ อบต. บ้านผืออุดรเด้อแม่นะครับ แล้วก็กลับมาขอนแก่น 2 มื้อ แล้วก็ลงกรุงเทพฯเลยนะครับ เอาเตรียมความพร้อมเด้อทางกรุงเทพฯ หยิบมาลัยไว้ถ่าเด้อ